เข้ามาก่อน
ชื่อเรื่องเข้ามาก่อน
อะไรคือเข้ามาก่อนตั้ม
เข้ามาก่อนก็คือมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเหมือนกับชวนใครสักคนเข้าบ้านนี้แหละครับ
อืมแบบเข้ามา
อืม
มันก็เลยเหตุการณ์แปลกๆอ่าเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก่อนเข้ามานั่งก่อนอย่างนี้ อืมอืม
เออเออเออ
เริ่มเรื่องเลยแล้วกันนะครับ
จ้ะ
ได้ค่ะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปสักประมาณยี่สิบกว่าปีครับนะฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้ชายสองคน
อืม
มีชื่อว่าพี่ชุมกับพี่โจ้นะครับ
อืม
คือพี่ชุมกับพี่โจ้เนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะแล้วก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
อืม
สนิทกันทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ยนะฮะเป็นวันที่เขาเหมือนมีการจัดงานเลี้ยงเลี้ยงแบบงานแบบเกษียณราชการอายุอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ครับ
ก็ดื่มกันค่อนข้างที่จะดึกนะครับ สมัยก่อนเนี่ยห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดึกนะเมื่อยี่สิบปีก่อนนะครับเขาก็ดื่มกินกันไปดื่มกินกันไปจนกระทั่งเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ดึกแล้ว
เหมือนฝนมันจะตกไปปลอยนะเออเริ่มเริ่มไม่ดีแล้วแล้วก็ทั้งคู่ก็เริ่มกลุ่มๆแล้วด้วยที่ว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ
อืม
พี่ชุมก็เลยชวนพี่โจ้ว่าเฮ้ยโจ้สรุปจะกลับบ้านปะเนี่ยหรือว่าจะไปนอนบ้านกูโจ้ก็
อืม
อืม
เลยบอกโอ้ยสภาพนี้ไม่ไหวไปนอนบ้านมันละกัน
ครับ
เขาก็เลยอ่ะตัดสินใจนะฮะชวนกันกลับบ้านโดยการขี่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนเป็นมอเตอร์ไซค์ผู้ชายนี่แหละครับนะฮะ
อืม
อย่างที่บอกว่ายี่สิบกว่าปีสมัยก่อนเนี่ย
อืม
เรื่องนี้มันเกิดที่จังหวัดอยุธยาเพราะฉะนั้นสภาพพื้นถนนหรือว่า
ค่ะ
ถนนหนทางอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบดีเหมือนสมัยที่
ไม่เหมือนทุกวันนี้ไม่ใช่เออ
ป่าเป็นรกใช่ นะครับทั้งคู่เนี่ยเขาก็ขี่กลับบ้านกันไปครับก็ค่อนข้างไกลจากงานนะฮะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
อืม
พอขี่ไปเสร็จฝนมันก็เหมือนจะพรำๆพื้นก็จะแฉะๆชื้นๆเปียกๆและด้วยความที่ทั้งคู่เมานะฮะก็เลยเหมือนจะขี่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาจนกระทั่งไปเจอโค้งโค้งหนึ่ง
อืม
จำได้ว่าพี่ชุมเนี่ยเป็นคนขี่พอขี่เสร็จปุ๊บแกเหมือนแบบหลุดโค้งนะครับเป๋ออกไป ลงข้างทางเป็นหญ้าแต่ก็ไม่ได้ชันอะไรมากก็พอจะประคองรถได้และด้วยความที่แบบมึนๆเมาๆแล้วก็แบบเอ้ยแล้วก็หัวเราะเฮฮากูขี่รถตกถนนอะไรเงี้ยเออเอาไงดีว่าไปต่อไหมพี่โจไปนี่ไปต่ออะไรเงี้ยแต่ก่อนจะไปนะฮะพี่ชุมลงมาจากรถแล้วก็ด้วยความที่อาจจะเมาแล้วก็ดื่มมาเยอะก็เลยไปฉี่
ค่ะ อืม
นะฮะตรงจุดโค้งบริเวณนั้น
อืม
หลังจากที่ฉี่อะไรต่ออะไรเสร็จปุ๊บพี่ชุมก็ขึ้นมาบนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ว่าเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านขึ้นมาขึ้นมา แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบพี่โจ้เนี่ยขึ้นมาซ้อนท้ายรถเขาน้ำหนักก็ควบ เขาก็เลยสตาร์ทรถออกไปพอขี่รถกันออกไปเสร็จเนี่ย
อืม
นะครับก็มีผลพำๆบ้างก็มีรถสวนบ้างรถวิ่งตามบ้างแต่ปรากฏว่ารถที่เขาวิ่งตามเนี่ย เหมือนเขาบีบแตรครับพี่แนนพี่มดด
ครับ
ค่ะ
ำบีบแตรเหมือนเตือนอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยทั้งรถที่ตามแล้วก็รถที่สวนจนทั้งคู่แบบด้วยความเมาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันจะบีบอะไรนักหนาว่าโอ้ย
อืม
ขี่รถหรือไม่เห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะสไตล์
อืม
อืม
ขี่ไปขี่ไปก็บีบกันคันเว้นคันเลยสักพักไปจอดอยู่ที่สี่แยกไฟแดง นะก็มีรถกระบะเนี่ยขับเข้ามาจอดเทียบเสร็จแล้วก็เหมือนแบบบีบแตรปิ้นนึงคนทั้งคู่เนี่ยทั้งพี่ชุมพี่โจ้ก็หันไปมองบีบอะไรกระบะเปิดกระจกมาแล้วก็บอกน้องเนี่ยเมาหรือเปล่าขี่รถขี่กันดีๆหน่อยเนี่ยจะร่วงอยู่แล้วข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้างหน้าก็ดูแบบอันตรายขึ้นไปขี่มันทำไมบุญแทน
หือ
ชุมก็แบบแต่ณตอนนั้นด้วยความมึนเมากับความรู้สึกที่พอได้ยินมาเข้าใจไปว่าอ๋อไอ้โจ้ที่นั่งอยู่ข้างหลังคงจะแบบงอนแง่นเอียงเหมือนคนเมาอะที่เคยเห็นกันเวลาซ้อนมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เอาโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะเขาก็เลยขับกันกลับเข้าบ้าน
อืม
ทีนี้พอขับเข้าบ้านไปเสร็จเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นแล้วบ้านเนี้ยเอ่อจะอยู่กับคุณแม่นะพี่ชุมจะอยู่กับคุณแม่ช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยแม่เขาจะตื่นขึ้นมาทำกับข้งกับข้าวอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงเช้ามืดเดี๋ยวแม่เขาจะต้องเข็นรถไปขายพวกข้าวแกงขายกับข้าวตลาดบ้างริมถนนบ้างอะไรแท้แต่
อืม
พอเข้าไปเสร็จปุ๊บคนทั้งสองก็เลยทักกับแม่แม่อ้าหวัดดีลูกอ้าวเมาก็ไปเหรอขึ้นไปนอนไปนอนก็เลยขึ้นกันไปนอนข้างบนนะทีนี้พอขึ้นไปนอนเสร็จพี่ชุมเนี่ยพอเข้าห้องเสร็จแกก็นอนลงเตียงเลยโดยการที่หันหน้าเข้าหากำแพงข้างหลังก็หันหลังให้โจ้แต่ระหว่างที่นอนนะครับมันมีความรู้สึกเหมือนมีใครสักสักคนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะไอ้โจ้แหละเอาเท้ามาก่ายบ้างเอามือมาเกี่ยวบ้างมาเหมือนจะกอดอะไรเงี้ย
อืม
พี่ชุมด้วยความที่นอนนอนอยู่แบบกอดกูอะไรนักหนาอึดอัดร้อนอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับก็เลยรู้สึกสะบัดสะบัดตัวพอสะบัดตัวเสร็จก็เหมือนกับไอ้โจ้มันก็มันชิดเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆเอ๊ะมันเมาหรือมันคิดอะไรกับกูหรอวะ
อืม
มันก็คิดไปนะครับสักพักพี่ชุมเริ่มรู้สึกแบบโหไม่ไหวแล้วล่ะมันอึดอัดนี่กินมาเยอะแล้วก็เมาก็เลยหันไปกะว่าจะด่าจังหวะที่หันพลิกตัวกลับไปเนี่ยพี่โจ้ไม่มีพี่โจ้ไม่อยู่
หือ
อ้าว
แต่กลายเป็นว่าพี่โจ้เปิดประตูเข้ามาจากหน้าห้องจังหวะเดียวกันแล้วพี่โจ้ก็บอกว่าโอ้ยกินไปเยอะท้องไส้ไม่ค่อยดีเนี่ยปวดท้องเข้าห้องน้ำก็พูดเหมือนแบบเมาๆอยู่พี่โจ้เอ่อพี่ชุมด้วยความที่แบบอ้าวแล้วเมื่อกี้ใครกอดวะ
อืม
อืม
ฝันวะหรือว่าคิดไปเองหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจเออไม่เป็นไรมองโลกในแง่ดีวะเอาผมไม่มีอะไรหรอกก็นอนต่อพอนอนต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยสักพักที่ประตูหน้าห้องก็
ครับ
อืม
มีเสียงเคาะครับเสียงเคาะเรียกปรากฏว่าพอเคาะเสร็จปุ๊บเปิดประตูเข้ามาเป็นคุณแม่
อืม
นะฮะแม่ก็บอกว่าเอ้าเนี่ยทำไมเข้ามาถึงเสร็จในบ้านเนี่ยข้าวปลาก็ไม่กินน้ำเนื้อไม่อาบเออแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างล่างมันไม่เอาขึ้นมา
อ้าว
อืม
พี่ชุมก็แบบเพื่อนเพื่อนอะไรวะด้วยความที่ได้ยินคำว่าเพื่อนห้องที่พี่ชุมนอนยังปิดไฟอยู่แกก็เลยลุกขึ้นมาแล้วก็มองไปที่นอกหน้าต่างนะครับ
อืม
มองไปด้านล่างก็เห็นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่มันก็ไม่มีคนอยู่
ครับ
เอ๊ะมันใครวะมันรออยู่หน้าบ้านก็เลยหันกลับมาเอ้าไอ้โจ้ก็ไม่อยู่
อ้าว
ไอ้โจ้หายไปอีกครั้งหนึ่งฮะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเอ๊ะหรือมันจะเมามันจะแบบอ้วกหรือเปล่าหรือมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยลงไปล่างก็เลยเดินลงไปข้างล่างครับ จังหวะเดินลงไปเปิดประตูหน้าบ้านข้างล่างปุ๊บแอดเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ แต่ไม่มีใครอยู่เลย
อืม
เหมือนกับมีแต่รถจอดอยู่สองคันมอเตอร์ไซค์ของพี่ชุมกับของแม่
ครับ
พอพี่ชุมเห็นอย่างนั้นก็เลยปิดประตูแล้วก็กลับขึ้นมานอนอีกครับ พอกลับขึ้นมานอนบนชั้นสองทีเนี้ยกลายเป็นว่าเอ้าโจ้นอนอยู่บนเตียงในห้อง
เออ
เออมันแปลกอย่างเงี้ยฮะ
ทำไมโจ้หายหายผุบผุบโผล่โผล่เนาะ
ใช่หลังจากนั้นพี่ชุมก็คิดเหมือนกับพี่พี่วินแนนนี่แหละครับแกก็เลยแบบโอ้ไอ้นี่มันจะเดินมาอะไรไปไหนเขาก็เลยล้มตัวนอนอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นอนไปได้สักประมาณน่าจะร่วมๆแบบโอ้ตีสองกว่าแล้วฮะอยู่ๆก็เหมือนกับ ปกติเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านของพี่ชุมเนี่ยนะครับเวลาที่พี่ชุมกลับมาจากที่ทำงานเนี่ยนะฮะที่บ้านหลังนี้เขาจะอยู่กับคุณแม่พ่อเขาเนี่ยเลิกกันไปแล้วพ่อเขาไปมีครอบครัวใหม่
อืม
ส่วนตอนกลางคืนเนี่ยหลังจากที่พี่ชุมกลับมาบ้านเนี่ยบางครั้ง ก็ต้องมาช่วยคุณแม่ทำกับข้าวบ้างจัดนู่นจัดนี่บางครั้งก็มาช่วยบางครั้งก็เอ่อเห็นแม่ทำกับข้าวอยู่ก็มานั่งกินกับกับคุณแม่ที่ชั้นหนึ่งข้างล่างบ้างบางครั้งแต่ครั้งเนี้ย
ค่ะ
เขานอนๆแล้วเขามีความรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะ แม่คุยกับใครวะคุกคักคุกคักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ๊ะหรือเขาบ่นไปตามภาษาของเขาเอ๊ะแต่ก็แปลกตรงที่แบบเหมือนคุยเหมือนคุยสนทนาแต่ก็ด้วยความที่พี่ชุมเป็นคนมองโลกในแง่ดีอ๋อคงจะบ่นแล้วไม่มีอะไรหรอก
อืม
อืม
เจ้ากรรม พี่ชุมดันเกิดอาการเหมือนกับปวดท้องนะครับ ช่วงประมาณอย่างที่บอกประมาณตีสองตีสามแกก็เลยลุกจากห้องนอนเดินลงไปข้างล่าง พอเดินลงไปข้างล่างเนี่ย ตรงปลายบันไดจะเป็นเหมือนกับโต๊ะนั่งกินข้าวก็จะมีไฟสลัวสลัวพอหลังบ้านเดินทะลุไปก็จะเป็นห้องครัวที่แม่จะไปทำกับข้าวส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นห้องน้ำพี่ชูเนี่ยก็เดินลงบันไดมาผ่านโต๊ะกินข้าวก็เห็นว่าแม่เนี่ยนั่งกินข้าวอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่มันแปลกตรงที่ฝั่งตรงข้ามแม่โต๊ะกินข้าวมีจานกับข้าวอยู่แล้วก็มีข้าวพูนๆเลยกองอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
วางอยู่ตรงข้ามแม่แต่ไม่มีใครนั่ง
ครับ
พี่ชุมก็เลยเดินผ่านก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะสงสัยวันนี้แม่จะให้เรามานั่งกินข้าวด้วยมั้งตักข้าวซะเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเข้าห้องน้ำก่อนแกก็เลยไปเข้าห้องน้ำ ผ่านหลังแม่เสร็จ เข้าไปเสร็จปุ๊บทำธุระ ปิดไฟ ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็เดินกลับมาที่โต๊ะกะว่าจะมานั่งกินข้าวแต่ตอนนี้
อืม
ที่โต๊ะกินข้าวมันเปลี่ยนไป จุดที่แม่นั่งตอนแรกเนี่ยแม่ไม่ได้นั่ง แต่เหมือนกับไปนั่งอยู่ตรงจุดที่มีจานข้าวพูนๆวางอยู่ฝั่งตรงข้าม
อืม
พี่ชุมก็เลยเดินเข้าไปนั่งด้วยที่แบบงงงมึนๆอะไรเงี้ยทั้งเมาทั้งง่วงยัง ยังไม่ส่าง จังหวะกำลังแบบจะถามแม่อ้าวแม่แล้วมันไปนั่งตรงโน้นน่ะอ้าวจานข้าวมาสลับ ช่วงเงยขึ้นมาครับพี่แนน
ค่ะ
เงาที่ว่าอยู่เนี่ย ไม่ใช่แม่
อืม
อ้าว
แต่เป็นเงาของใครคนหนึ่งที่นั่งหลังตรงๆมือขวาเนี่ย ถือหัวตัวเองอยู่
โอ๊ย
แล้วเอาหัวของตัวเองเนี่ยจุ่มไปที่จานข้าว
โอ๊ย
ที่ว่ามีข้าวปูนน่ะ
โอ๊ย
พอพี่ทุมเห็นอย่างนั้นน่ะจังหวะที่เงยขึ้นมา คือภาพที่เห็นเนี่ยพี่ชุมต้องบอกเลยว่าแกตกใจสุดขีดขนหัวลุกเป็นยังไงตอนนี้รู้เลย
อืม
ขนคอขึ้นแขนนี่คือแบบ ขดขึ้นเต็มไปหมด แล้วแกก็ตกใจลุกขึ้นนะฮะ
ครับ
ยืนขึ้นมาเสร็จแล้วก็เหมือนแบบ เลียเออเขาเรียกว่าค่อยๆถอยไปตรงหัวโต๊ะด้วยความตกใจอ่ะ แล้วก็ด้วยความที่กลัวมากๆขาแกอ่อนพี่แนนแกก็เลยทรุดตัวพอทรุดตัวเสร็จปุ๊บไปนั่งอยู่กับพื้นหลังไปกระแทกอะโต๊ะ
ค่ะ
ด้านหลังที่เป็นโต๊ะเหมือนเก็บของเก็บจานข้าวตึ้ง
อือ ๆ
จังหวะเนี้ย ไอ้เงาที่ว่าถือหัวอยู่อ่ะ เหมือนได้ยินเสียงตุ๊บ มันก็เลยเหมือนกับว่ายกหัวขึ้นมา แล้วก็หัน หัวมาทางพี่ชุมที่กำลังนั่งทรุดอยู่ด้านขวา
โอ๊ย
อืม
แล้วเลือดนี่คือแบบ อาบไปทั้งเสื้อ นะครับ ส่วนหัวเนี่ยที่มือจิกหัวอยู่จิกผมอยู่เนี่ยมันก็มีเหมือนคราบเลือดคราบข้าวอะไรที่มันแปะอยู่
อืม
แล้วมันก็ค่อยๆแบบเหมือนพยายามยื่นหัวเข้ามาใกล้หน้าของพี่ชุมที่กำลังทรุดอยู่พี่ชุมบอกเลยว่าจังหวะนั้นน่ะเหมือนแบบหัวที่เห็นอยู่เนี่ย กะโหลกศีรษะเนี่ยมันบุบไปครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วเลือดก็อาบไหลมาแต่ไม่พูดอะไร
อืม
นะครับจนช็อกที่สุด พี่ชุมนี่ก็คือเหมือนกับ เขาเรียกว่าภาพตัดไปเลย นานเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่า สักพักมีเสียงของไอ้โจ้กับแม่มาปลุก
อืม
ชุมลูกเป็นอะไรชุมลูกเป็นอะไร พี่ชุมก็ พอได้สติตอนนี้เริ่มส่างเมาแล้วสิ่งแรกที่เขามองก็คือจานข้าวที่อยู่บนโต๊ะ นะฮะ
ค่ะ
ที่ว่าเหมือนมีผีหัวขาดอะกำลังเอามือจุ่มหัวตัวเองอยู่นะ
อืม อืม
ตอนนี้จานข้าวเนี่ยปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
เหมือนกับเดิมๆเหมือนวางอะไรไว้เฉยๆไม่ได้มีการไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่กับบนโต๊ะกินข้าว
ค่ะ
สิ่งแรกเลยพี่ชุมก็เลยถามแม่แม่เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้คือตอนชุมลงมาเนี่ย
อืม
แม่ทำอะไรอยู่แม่ก็บอกอ๋อก็นั่งกินข้าวแหละก็ตอนแรกอ่ะที่แม่ขึ้นไปตามน่ะก็แม่เห็นว่ามีเพื่อนมาอีกคนนึงก็อยู่หน้าบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไปนั่งหน้าบ้านแม่ก็เลยเปิดประตูเอาเข้ามาก่อนลูกเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
เขาก็เข้ามาจริงๆแม่ก็เล่าให้ฟังว่าเขาก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะผมประมาณรองทรงเสื้อผ้าก็อาจจะมอมแมมหน่อยแต่แม่คุยอะไรถามอะไรเขาก็เหมือนถามคำตอบคำแล้วเขา
อืม
อืม
ก็มานั่งเฉยๆนี่แหละอยู่ที่โต๊ะแม่ก็เลยชวนเขากินข้าวก็ตักข้าวมาเห็นดูเขาน่าจะหิวจังหวะที่ชุมอ่ะลงมาจากข้างล่างเปิดประตูจะมาเข้าห้องน้ำเนี่ย
อืม
เขาคนนี้ก็เดินออกไปหน้าบ้านนะแล้วชุมก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วจังหวะที่ชุมออกมาเนี่ยแม่ก็เข้าไปในครัวไปหยิบพวกขวดน้ำมากิน
อืม
อ๋อพี่ชุมก็เลยบอกอ๋อไม่น่าละแม่ไม่รู้ว่าออกมาจากห้องน้ำแล้วแม่หายไปไหนอ๋อแม่ไปหยิบขวดน้ำ
อืม
อืม
แล้วแม่ก็เหมือนแบบมาดูแล take care เพื่อนเขาพี่ชุมก็เลยเล่าความจริงให้ฟังทั้งหมดว่าแม่จริงๆหนูเข้ากันมาแค่สองคน
ค่ะ
ไม่มีคนอื่นนะกลับมาจากงานเสร็จก็มีอยู่สองคนแล้วก็ขึ้นไปนอนเนี่ยก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงเข้าห้องน้ำนี่แหละ
อืม
โอ้จนกระทั่งพอรู้อย่างนั้นแม่ก็ตกอกตกใจข้าวปลาข้าวแกงที่เตรียมเอาไว้ว่าจะไปขายก็เลยยกเลิกไม่ขาย
อืม
อืม
นะครับวันนั้นหลังจากที่พี่ชุมเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้แม่ฟังเช้ามาเนี่ยก็เลยตัดสินใจนัดกับแม่กับไอ้โจ้ไปทำบุญกันให้ยกใหญ่
ครับ
อืม
แต่ระหว่างที่จะออกไปที่วัดเนี่ยพี่ชุมกับพี่โจ้เนี่ยก็สังเกตว่าพอออกมาที่หน้าบ้านเอ้ยทำไมมอเตอร์ไซค์มันเหมือนแบบมันมีพวกคราบเลือดเหมือนคล้ายๆเลือดหรือเปล่าวะมันเป็นเศษอะไรกังๆอยู่อะไรเงี้ยติดเต็มรถเลย
ครับ
อืม
ก็พอมีปัดๆไว้คิดว่าเขาขับรถผ่านฝนอะไรมาหรือเปล่าก็หลังจากที่ขับกันออกไปไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลไหว้พระไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพรมน้ำมนต์กันเสร็จปุ๊บระหว่างขับกลับมาเนี่ยนะครับก็เลยด้วยความสงสัยเอ๊ะมันอะไรก็เลยขับไปดูที่ตรงแถวแถวทางโค้งนะฮะที่เมื่อคืนขับกลับกันมา
อืม
ก็เหมือนมันมีรอยอะไรที่แบบหลุดเข้าไปก็ด้วยความสงสัยว่ามันอะไรวะเออก็เลยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวก็ไปคุยกันที่บ้านแล้วกันระหว่างจะถึงบ้านก็แวะซื้อข้าวกงข้าวแกงกัน
อืม
นะครับแล้วพี่ชุมก็เลยถามว่าเออเนี่ยแถวนี้มันมันมีอุบัติเหตุอะไรครับเห็นตรงทางโค้งมันมีเหมือนรถหลุดมาแม่ค้าก็เลยบอกโว้ยสามสี่วันก่อนเนี่ยมันมีรถหลุดโค้งมา
อืม
เป็นมอเตอร์ไซค์แหละแล้วพอหลุดโค้งมาเสร็จประสานงากับรถกระบะเข้า
อืม อืม
รวมรถกระบะเนี่ยเหยียบหัวคอขาดฉีกหมดเลย
อื้อฮื
อืม
ม
อ๋อ นะครับแล้วก็รู้ไหมเนี่ย ถนนเส้นนี้มันเวลาฝนตกเนี่ยมันอันตรายมันหลุดโค้งอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมากแต่เมื่อคืนเนี่ย มีคนเล่าให้ฟังว่าไอ้พวกวัยรุ่นพวกนี้มันไม่เคยกลัวเลยได้หนุ่ม
อืม
เหมือนกับขี่มอเตอร์ไซค์มากันเนี่ยซ้อนสาม สองคนนั่งปกติแต่อีกคนนึงมันนั่งทะเลนนั่งอยู่บนแฮนด์แล้วหันหน้ามาหาคนขี่
โอ
ไม่ก
อืม
๊ย
ลัวกันเลยเออพี่ชูแบบ รถมอเตอร์ไซค์ แต่ก็คือพยายามไม่พูดไม่บอกกับแม่ค้า
ครับ
แล้วก็หันหน้ามาหาโจ้เฮ้ย หรือว่า กลายเป็นว่าปะติดปะต่อเรื่อง
อืม
จุดตรงนั้นเองที่พี่ชุมกับโจ้เนี่ยเขาแวะเหมือนหลุดข้างทางแล้วไปฉี่เนี่ยคือจุดเดียวกันกับที่เกิดอุบัติเหตุที่มอเตอร์ไซค์โดนรถกระบะชนหัวขาด
อา
อื
แล้วก็
อืม ๆ
ม
จุดที่มันหลุดจากถนนไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่คงจะเหมือนแบบเก็บความสะอาดเขาเรียกว่าไงฮะเคลียร์ไม่เรียบร้อยพอเจอกับพวกฝนที่มันตกพรำๆมันชื้นไอ้พวกเลือดพวกอะไรเนี่ยมันก็เลยติดรถมอเตอร์ไซค์พี่ชุมมา
อืม
อืม
อืม ๆ
แล้วพี่ชุมก็เหมือนแบบไปเรียกเอาขึ้นมาขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เรียกว่าโจ้
อื
อ๋
แล้วก็ขี่กัน
ม
อ
กลับไปถึงบ้าน
เออ
พอถึงบ้านเสร็จก็ไปเจอช็อตที่คุณแม่เนี่ยเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนก็เลยเข้ามาอยู่
อืม
อืม
ในบ้านด้วย
อืม
โอ้หลังจากนั้นก็ทำบุญกันยกใหญ่เลยฮะ พอ
อืม
อ้อ
ทำบุญกันยกใหญ่เสร็จปุ๊บทีนี้พอหลังสี่ทุ่มเนี่ยถ้ารู้ว่าจะต้องเลิกงานเวลาเนี้ยเขาก็จะเลือกที่จะนอนอยู่ที่โรงพยาบาลกันเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
อังคารคลุมโปง